ผมถาม
ต่อจากนี้ไปครับ เราจะมาฟังประสบการณ์หลอนของคุณสมจิต หรือเจ๊เงียนแห่งบ้านหมอปลาเงียนเจอผีบ่อยไหม
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว แต่ยังจำได้ไหม
ก็ ได้
อันนั้นลองเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยดิ
ทีแรกอ่ะนอนนอนอยู่ก็ย้ายย้ายไปอยู่ห้องไอ้ที่ออกมาจาก คุกใหม่ย้ายไปอยู่ที่บ้านลุงนอกไหมที่ว่าเขาเอาผ้าเก่าๆเข้าไปที่นี่เขาหาว่าฆ่าน้องชายตายไหมเอออันนี้เขาเขาตำรวจก็เราที่นอนอยู่เตียงปุ๊บน้องน้องสาวนอนอยู่ห้องแรกแล้วก็นอนปุ๊บหงายปุ๊บมือมันยาวๆอ่ะก็เลยพลิกหัวหมอนปุ๊บวันนั้นน่ะก็บอก
อืม อืม
พอเลยรู้ตัวปุ๊บเฮ้ยก็เลยแกล้งหลับเลยคุยกับแกล้งหลับไปว่าอุ้ยเจอพี่หลอกปุ๊บตอนเช้าลืมไปเลยเพื่อนตาชวนไปเล่นด้วย ตาปุ๊บปุ๊บปิดตาแล้วก็กางเกงเหมือนที่เคยซื้อตลาดอาส่วนมีจริงส่งมาสร้างคนไง
อืม อืม
แล้วมันจะอยู่นั่นตลอดเขาเลยตอนเช้าเขาเลยมาถางปรับพื้นออก
อืม
แต่ห้องน้ำไม่มีคนตายจริงแต่ว่าผีตัวนั้นเป็นเป็นแค่ว่าเหมือนพระพระขนงอ่ะกางเกงมันจะใส่เหมือน
อืม อืม
แป้งไม่ใช่แป้งเหมือนเหมือนผีตัวจริงอ่ะแต่ว่ายังมันหายตัวไปได้
อืม น่ากลัวน่ากลัวอยู่
ไม่ใช่หนังไม้
อืมยังไงต่อ
แล้วก็เห็นแค่นั้นแล้วก็ตอนเช้าก็ไม่เห็นมันอีกเพราะว่ายัง ปุ๊บสภาพก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ เดียวเขาไหม
อืม
มันมีตัวเดียวที่ว่าผมเห็นกับตา
อืมแล้วยังไงต่อ
ผมเห็นกับตาก็มีแค่นั้นผีแต่ว่า มัดผมแล้วก็หน้าขาวๆ
อืม
เหมือนผีตัวจริงอ่ะแต่ว่ายังพอเราเห็นมันมันทำให้เราเห็นมันก็หายไปแต่มันเอาตัวเราไปไม่ได้เพราะยังตัวนี้มันสลายได้มันหายไปได้
อื ม น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวอยู่อ่ะเล่าต่อ
น่ากลัวตาปึ๊บปิดเลยตั้งแต่ยังสนมยังไม่ตาย
เออ เออ
ยังไม่ไปอยู่โรงพยาบาลนะ
เออเล่าเล่าต่อ
แต่นี่มันไม่เป็นผีนี่ตัวเดียวในโลก
เออเออ
ไปโน่นบ้านนอนแถวบ้านเอยังไม่เข้าบ้านเอ มันมวนอ่ะ
เออ
มันยังตามไปหลอนผมเลย
โอ้ตามหลอนต่อ
ความคิดมันอยู่ในความคิดสมองว่าเอ๊ะไอตัวนี้ มันมีตัวเดียวที่ว่ามันจะหลอกหลอนเข้าไปบางครั้งแบบมันจะเข้าไปหาก็ได้ที่ว่ามันแต่ว่าถ้ามันเข้าบ้านมันเข้าไม่ได้หรอกว่ามันอยู่ในสิ่งตัวหลังนั้นถ้าว่ามันมันเคยไปหาปุ๊บมันจะจำได้มันจะวนเวียนเราที่เลขเก้าอย่างนี้
เออ โอ้ โอ้น่ากลัวน่ากลัว
ถ้าจับตัวจับไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งหายร่างไปได้คือผีมีตัวเดียวในโลก
อ๋อ
คล้ายๆว่ามันจะใส่กางเกงเหมือนที่ว่า ห้าส่วนหรือผูกผูกขา
อ๋ออ๋อพี่แสงเก่งด้วยอ่ะอ๋อ
แต่เสื้อเสื้อสีเดียวกันเสื้อเหมือนป้าย่าใส่
อ๋อแล้วแล้วไงต่อ
ตัวนั้นแหละส่งมากับมือก็มีมีตัวเดียวในโลก
แล้วไงต่อ เออแล้วไงอีกกับผีอะ
มีตัวเดียวแหละมันจะหายไปหลังไหนก็ได้
เราแล้ววันนั้นเราเรา
มันก็หายแวบไปเลยผีหายตัวไงหายตัวได้
แล้วเรากลัวไหม แล้วแล้วเราเรากลัวไหม
เว้ยจึงเกลี้ยงหลับ ใจสั่นเลยพลิกขวาออกมาปุ๊บ
เดี๋ยว
กำแพงตลอดเวลามา
เราจะให้เหียนมันเล่าใหม่มันจะเล่าเหมือนเดิมไหมอ่ะมึงลองเล่าใหม่ดิเรื่องเมื่อกี้
แล้วไปซื้อกางเกงหลังมัน
เออ เองลองเล่าเรื่องผีเรื่องกี้ใหม่ให้ให้ให้ฟังใหม่
ซื้อเสื้อเหมือนเขา
ผีเรื่องเมื่อกี้เองเล่าให้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง
ผมสร้างคนผมเห็นแล้วคอยรู้แล้ว
อ่ะเล่าเลยเล่าเลย
อยากเห็นมันไหมล่ะ
อืม
แล้วจับตัวไม่ได้เพราะมันหายไปแล้ว
ไม่คุณเล่าผีเรื่องเมื่อกี้ให้คุณไฟไฟผมฟังใหม่
เกี่ยวแบบไหนเกี่ยวกับอะไรก็บอกมาคือคำถาม
ไม่คุณเล่าใหม่คุณเล่าใหม่ผีเรื่องเมื่อกี้
ประโยค ก็เห็นกับตา
อ่ะเล่าใหม่เอาเล่าใหม่ เอฟ ซี อยากเห็นไฟรอบหนึ่งอ่ะ
เออหรือว่าเป็นผีก็ต้องให้ผีมาเล่าสิ
เออเล่า
ก็มันหายไปแล้วจะจับตัวได้ไหมล่ะผี
ไม่ใช่ผมให้คุณเล่าเรื่องผีเรื่องเมื่อกี้ที่คุณเล่าเมื่อกี้ใหม่ไง
ก็ผีแล้วตายไปสิ ไม่มีเล่าผีไปแล้วจะให้ผี
ก็จะรู้ว่ามันเล่าเหมือนกันไหม
อยู่คนเดียวตอนนั้น
อ่ะโอเคอยู่คนเดียวได้ไงต่อเออได้ไง
อยู่คนเดียวสมจิตอยู่คนเดียวที่นี่มันมันแวบเข้าไปที่ห้องสองห้องน้ำนั่นพอดีทำความสะอาดที่แรกจะออกมานอนนอนปุ๊บพ่อส่งมันมาบ้านหลังนั้นเอง
เออ เออเออได้ไง
เลยตามน้องสาวไปนอนไปบ้านด้านนอกเพราะตอนนั้น
เออเออเออ
ทะเลาะกันกับพี่สาวก็เลยออกมาจากคุกใหม่ๆ
เออเออเออ
แก้เข้าไปซื้อทีนี้
เออ
ปุ๊บห้องหน้าต่างนั้นเป็นเหล็ก
เออไงต่อ
แล้วนี่ที่นอนนอนหงายเนี่ยมือยาวๆปุ๊บรีบเลยอ่ะ
เออ อ๋อ
พอใจสั่นปุ๊บเอ๊ะอะไรวะมันถามว่าหนูทำร้ายลูกกันสองคน
เออ
แล้วนี่มือยาวปุ๊บนี่หัวเตียงปุ๊บมีผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้หญิงปุ๊บมันถามว่า
เอ็งสัญญาใช่ไหมเรื่องเดียวกับเรื่องแรก
ให้ตายสิ
เรื่องเดียวกันเออโอเคโอเค
ใช่ข้างบน ต้องต้องบอกตัวหนึ่ง
เอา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 ไงต่อ
กลุ่มสามเลย
เออ
ปุ๊บพูดมาสิจะได้บอกว่าอะไรบ้าง
เออเออเออ
ถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าผีมันหายไปแล้วมีตัวเดียวก็เห็นครั้งแร้กออกยาก็ไม่เห็น
โอ โอ้ เรื่องไงต่อ
ของลูกก็ไม่ได้ออกจากเสาของนี่ก็หลับนิ่งไปแล้วเปิดให้มันอยู่
เออ เออ
มันมีตัวเดียวที่ว่าลงมาได้มันไม่ใช่หนังไม้มันเป็นไม้ต้น้ตา
โอ เรื่องไงต่อ
มาเก้า
เออเออเรื่องไง
ก็หมายถึงว่า มันมีใครตัวนี้เนี่ยเป็นผีผีปุ๊บไม่ใช่ผีที่ตายนะ
เออเออ
ไม่ใช่ที่ว่าการที่เผาแล้วตายไปแล้วปุ๊บถ้าผีที่ตายเป็นวิญญาณหลอนเฉย
เออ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 
สมมติว่าผีประชานี่มันเป็นสถานที่เราเข้าไม่ได้เราก็กลัว
อืม
แต่จะพาเหตุอะไรนี่ก็แต่ตอนนั้นมันยังอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมันจะแวบไปตรงไหนก็ได้เพราะยัง ถึงว่าถ้ามันหามาหาเราปุ๊บมันก็จะหายพี่ออกไปเองมันเป็นผีมีตัวเดียวในโลก
เออ เออเออ
อืมมีตัวเดียวในโลกด้วย
ใช่มันเป็นมันเกงแบบสีในเม
อื ม
อืม
กรรมเนี่ยเขาท่าแต่ว่าเสื้อจะเป็นผีตัวเดียวที่ว่าเล่นเล่นของไม่ได้
อ๋อ คือประสบการณ์ครั้งเนี้ยวันนั้นเราเสพไปไหมที่เราเห็นผี
เสพ
อ๋อเสพไปด้วย
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นบ้าน
กี่เม็ดวันนั้นกี่เม็ดกี่เม็ดที่เสพวันนั้นกี่เม็ด
สองแถวก็ไม่พอ
สองแถว
วันนั้นปุ๊บกำลังจะเสพอีกตัวหนึ่ง
อืม
เออผีมาก่อน
ตอนนี้ผีมาก่อน
เลยไม่ได้เสพ
อ๋อ
แต่ไม่ไม่ได้เสพเพราะยังฟังเพลงก็ไม่ฟังเพราะยัง
โอ
ปุ๊บ้ที่แรกจะไปนอนหน้าห้องกับพ่ออีพลอยแล้ว
โอ้ทุกครั้งเวลาเสพก็จะเห็นผี
รู้ว่าว่าจะไม่ลงมาพอดีจะไปนอนห้องแล้วปุ๊บ
โอ
ลาก้ลากลากที่นอนไปแล้วปุ๊บมันไล่ให้มานอนห้องที่เดิมเลยกันห้องน้ำไว้อืมแต่มันไม่นอนปุ๊บมันบอกกลัวผีมันรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้มันเป็นแบบนี้ ไม่บอกบอกคนที่เสพอยู่ว่าพวกเป็นไงบอกคนที่เสพแบบนี้
เสพแล้วมันน็อก
อ๋อน็อกแล้วไงต่อ
ถ้าคนเสพไม่ได้เขาตั้งเป็นเป็นเป็นไม้เป็นอะไรแล้วก็ตกแต่งเอาสร้างมา
อ๋อระยะกี่นาทีแล้ว
เกี่ยวกับสายเลือด
ห้า
เออแต่แต่มาเล่าเรื่องผีสอง
ห้ากว่า
หลังคาทำให้
เออเรื่องเดียวสองครั้งไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ล็อกไว้ เหมือนเหมือนแต่ว่าเหมือนคล้ายๆ
อ๋ออ๋อเหมือน
เออ
ว่าจับตัวจริงมาไม่ได้เพราะอย่างคนที่เล่ามันต้องมีไม่ต้องเห็นตัวจริงมันมีตัวเดียวในโลก
อื
ไม่ถึงโลกหรือว่า
มันมีมันมีตัวเดียวในโลก
ม
เป็นพระอาทิตย์เลขเลขสิบห้าสิบสองอ่ะ
ผีตัวเนี้ย เออ อืม
อะไรที่มาของคืออะไร
สองหก ก็ผีไง ผีนางไม้มันเป็นผีแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการเผา ไม่ใช่ผีนี่คือผีตัวจริงที่คอยเห็นมานะ
อ๋อ อืมอืมอืม
อ๋อ
ผีตัวจริง
มันมีชื่อไหมผีตัวนั้นที่เราเห็นนั่นน่ะ
มันจะมีชื่อที่ไหนอ่ะ หน้าเป็นมันมันมันแป้งหรือว่าเป็นผีตัวเดียวที่ว่าคนสร้างคนเขาทำมา
อืม
เมืองนอกอ่ะ ที่เราจะเก็บลงไหนเราจะรู้ลงวันไหนก็ได้เราจะทำลายหลุมคนไหนก็ได้แค่สั่งสอนแล้วปุ๊บก็สลายออกได้
อ
แต่เราไม่ทำ
อืม
ื
ถ้าดัดสันดานคนจะไว้นานๆไสยศาสตร์
ม แต่เรายืนยันว่ามันมันคือผี
ผีแต่ถ้าวุ่นวายปุ๊บเปียกเจอเลย
ใครครับเปียก
มันมันหน้าตาน่ากลัวไหม
น่ากลัว
ไหนมึงลองทำหน้าผีดิ
เออนะมันเป็นไงหน้าผีเป็น
เอาไปที
มันไม่ใช่ผีแต่ว่าต้องผีตัวนั้นมันจะหายแวบไปมีตัวเดียวแต่ว่าถ้าเผาแล้วมันไม่ใช่ผีมีตัวเดียวถ้าคนเผาเป็นวิญญาณวิญญาณคือปุ๊บแมวไม้สะกิด
ไงน่ะ มีตัวเดียว อืม
นั่นคือไม่ใช่ผีที่เผาไปแล้วเป็นไม่ใช่ผีแต่เสือว่าไม่ตายแต่ถ้าผี
อืมอืมอืม อืม
ผมถ่ายรูปมาได้แต่ว่าผมทำได้ไหมสร้างใหม่ยังได้ผีตัวนั้น
อืมอืมอืม
ประสบการณ์ที่เห็นมันเล่ามา
ผีมีตัวเดียวในโลก ใช่
มันก็น่ากลัวนะ
อยากเห็นไหมล่ะ
แต่แต่เอาตรงๆกูฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ถ้าเกิดมันมานั่ง
แต่กูยังกลัวอยู่เลยแต่กูกลัวนะเองเล่าเนี่ย
มันเป็นอะไรอย่างนี้ลีมันเป็นแป้งที่ว่าเป็นหุ่นเดียวตัวเดียว
เออ กลัวอีหลีว่ะยายอีหลีกลัวอีหลี
ที่ตัวบกม่วงอ่ะ
อืมอืม
มันคือผีอ่ะ
ผีคาย
ผีคาย
ผีคายอีกอ๋อ
ผีคายผีคายเขาเรียกว่าผีพาย
มันคายอะไร อ๋อผีพาย
ผีพายน้อง
คุณนึกผีคาย
ยังยังอยู่ผีพายน้ำ
เมื่อกี้แรกรอบแรกผีคายแล้วมาผี
ผีคาย
ไม่ใช่ออกแว่นผี
พาย
เออเออเออ
พายเออที่ออกเรือ
คือมันมันอยู่ในเรือใช่ไหมผีพายเนี่ย
ไฟเป็นภาพมิวสิกข่าวสำนักไม่มีคนผีพาย
ฮะ อ๋อผีพายแต่ว่าต้องมีเรือดิ
อ๋อผีพาย
ผีตัวบ่แม่นมันเป็นบ่แม่นไม้พายโอ้ยเราบอกเข้าใจบอกสูฟัง
มันตัวเดียวกับผีเรือไหม ไม่มันตัวเดียวกันไหมผีพายกับผีเรือเนี่ย
ไม่มีไม่ใช่ผีที่ มันมันมีผีที่ว่าประเทศนอกเขาทำมา
เออ
แล้วมันเป็นผีตัวไม่ไม่ไอ้ผีพายกับผีเรือมันอยู่ด้วยกันไหม
อเมริกา อยากเห็นไหมล่ะ
อยากสิ
เออ
เห็นได้ไงมันหายไปแล้ว
อ่ะ
ต้องร้อนมากๆเลขพวกเลขสิบหก
โอ้มันหลอนมากๆมันหลอนจนน่ากลัวเลยเหรอ
ใช่เพราะห้าสิบหกต้องร้อน
โอ้โอ้
ต้อง
เออ
เอฟ เอฟ ซีอยากให้
ดูตาก็ไม่ได้อยากเจอไหมไปไปอยู่ห้องนั้นที่สอง
เออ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 ก็จะเอฟ ซี คนไหนอยากให้เหียนเล่าเรื่องผีต่อคอมเมนต์มาด้วย
บ้านจะนอกน่ะ
เออ
อย่าไป
น่ากลัว
มันไม่หลังนั้นมันจะเข้าหลังเดียวเพราะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวพอแล้วพอแล้วกูกลัวกูไม่ไหวกูกลัว
มันจะดัก เออ มันเป็นอย่างเลยคนที่โลกอะ
โอเค